受けてみろ。絶技。
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับแฟลชประกายแสง NuTTy ฮะเราอยู่ในดวล real time ไอ ดี พี่บัตโนบอดี้กันอีกครั้งหนึ่งครับ ก่อนที่จะขึ้น พันเก้าร้อย นะครับ แต่ผมเจอนี่ พันเก้าร้อย รัวๆเลยนะครับ อันนี้อัดไว้นานแล้วนะครับ มาภาคย้อนหลังนะฮะ ได้มีเวลาสักทีหนึ่งนะครับผมฝั่งผมแบนเมทัลไนท์ฝั่งตรงข้ามแบนทัสมากิ อย่างนี้ราชาทะเลลึกกับโกลีบาส พร้อมกับอัศเอ้ยพร้อมกับราชาใต้ดินมันก็มาดิครับตรงนี้ บอกเลยว่าเจอใครก็ไม่หวั่นฮะ combo นี้บอกเลยว่าโคตรโหดโคตรอันตรายนะครับผมแต่ว่าปกคลิปบอกว่าแบนทัสมากิใช่ไหม เดี๋ยวตาต่อไปผมโยนทัสมากิให้เขาแบนไปเลยนะครับผม บอกเลยว่าถ้าแบนเมทัลไนท์ไปเนี่ย โยนทัสมากิให้แบนไปเลยฮะเพราะว่าเราจะได้ตัวโกงมาอย่างเช่นแฟลชประกายแสงและซอมบี้แมนเปิดก่อนมาจังหวะนี้ครับเป็นไงฮะปาดมาตรงนี้แล้วก็นี่ฮะนีกาซานายครับผมรออะไรอยู่ล่ะฮะตรงนี้ติดโลเกริวใช้คอเกริวใช่ไหมแล้วมีโกลีบานน้ำเขียวเหนือหนือแต่คาจอมาจังหวะนี้ครับไปดิครับติดโลกันทุกตัวต่อให้เขามีอันโลซูเปอร์ลอยดักชัยก็ตามครับโดนน้ำเขียวเหนียวหนืดแต่คาจอมาอีกทีนึงฮะ แล้วก็อีกที่สำคัญฮะ เห็นตัวหลังแฟลชประกายแสงไหมฮะ เห็นตัวหลังแฟลชประกายแสงนั่นไหมฮะ นั่นแหละครับทีเด็ดฮะตรงนี้ฮะน้ำเขียวเหนียวหนืดแต่คาจอมาอีกแล้วจากการไล่ ulti ของราชาทะเลลึกครับเอฟเฟกต์ทำให้โกลิบาสนั้นได้ไล่ ulti เช่นกันแล้วนี่ติดโล่ไปทุกตัวแล้วระเบิดแตกมาแล้วครับวาริวาสติลนี่ฮะ นี่ฮะของจริงของแท้แน่นอนครับระเบิดเพี้ยระเบิดเพี้ยฮะ ผมบอกเลยว่า แบนเมทัลไนท์ แบนเมทัลไนท์ฮะนี่ฮะ แบนเมทัลไนท์แบนทัตสึมากิโยนทัตสึมากิให้แบน ยังไงก็ชนะครับนี่ฮะ auto win ไปเลยดีกว่าถ้าได้เปิดก่อนนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูว่า วิธีการมาได้ซึ่งการเปิดก่อนมันเป็นยังไงเออ จะเปิดก่อนใช่ไหมเราก็เลือกซอมบี้แมนแฟลชประกายแสงแล้วก็ทัตสึมากิให้เขาแบนไงเออเขาก็แบนทัตสึมากิแล้วเราก็ได้เปิดก่อนแล้วก็แค่นี้เอง เออก็แค่นี้เองเนี่ยมาถึงฮะแบนเมทัลไนท์ครับ อ่ะแบนเมทัลไนท์ฮะเนี่ยบอกแล้วฮะเจอแต่พันเก้าขึ้นไปฮะอ่ะเราเขาแบนอัศวินจักรกลครับอย่างนี้โอ้โห คิดหนักเลยฮะตรงนี้ไม่ต้องพูดมากครับตรงนี้เอาภูริไปให้เขาแบนก่อน นะครับผมเอาภูริไปให้เขาแบนก่อนนะครับผมโอ้โหเป็นแฟลชประกายแสงกับซอมบี้แมนเหมือนกันฮะโอ้แล้วอยู่ฝั่งสีแดงฮะเพราะฉะนั้นครับแบนซอมบี้แมนครับเขาก็แบนซอมบี้แมนฮะตรงนี้ฮะ อือหือนี่ฮะซูเปอร์ลอยราชายทัตสึมากิ เอาดิฮะผมก็มีตัวรองรับแรงกระแทกพร้อมกับคอฮะทัตสึมากิโยนให้แบนเลยครับเราก็จะได้ใช้คอเกริวกันชุบนั่นเองฮะเออ เอาดิฮะเราก็จะได้ซูเปอร์ลอยดาร์กชายมาใช้ด้วยนะฮะ นี่ฮะ combo นี้ฮะ โอ้โหบอกเลยว่า บอกเลยว่าฝั่งตรงข้ามไม่รู้จะแบนตัวอะไรนอกจากทัตสึมากิแล้วเราก็ได้เกริวกันชุบกับซูเปอร์อลอยดาชัยแล้วสองตัวสุดท้ายก็แน่นอนครับราชาทะเลลึกกับโกลีบานครับผมจะไปกลัวอะไรล่ะครับตรงนี้คอเกริวเลเวลสี่ทำงานดิครับ เออแล้วรูนกัดก่อนไปใช้แล้วเรามีภูลีด้วยไงเรามีภูลีด้วยฮะตรงนี้ฮะมาดูกันนะว่าผลมันจะเป็นยังไงฮะฝั่งตรงข้ามก็เกริวกันชุบเหมือนกันแล้วเขามีทัตสึมากิแต่ว่าโทษทีฮะ แฟลชประกายแสงเขาเปิดก่อนเฉยเลยฮะตรงนี้โอ้ยอย่าได้หวั่นครับตรงนี้โดนทัตสึมากิมาแต่ว่าโทษทีฮะ รอดูแล้วกันนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงฮะปาดมาตรงนี้ฮะ แล้วนี่ฮะเซตหย่อครับไม่เป็นไรฮะเรามี โล่ของเกลิวกันชุบอยู่แบบกระแสงโจมตีขึ้นแสงส่วนขึ้นกลับไประเบิดเพี้ยฮะแต่ตรงนี้ซวยนิดนึงตรงที่เราไม่ได้แลนตีครับโดนเมลสกัดปาดมาตรงนี้ฟูยุไคเฮียเตะอีกโอ้โหกันหน่ำซัมเมอร์เซลครับเหมือนจะเสียเปรียบ เหมือนจะเสียเปรียบรอดูต่อไปก็ตรงนี้เอาดิครับเซตหย่อมาหนึ่งที แล้วระเบิดเพี้ยแล้วภูลีครับเอาใครเอาทัตสึมากิดีครับรออะไรนี่กาซานายจากการไล่อันติมาตรงนี้แล้วโกลีบาน้ำเขียวเหนียวหนืดแต่คาจอมาแน่นอนครับตรงนี้ปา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 ไปแล้วเราได้ทัตสึมากิมาใช้ด้วย เออนี่ฮะแล้วฟูยุไคเฮียเตะไปดี เออมาดีติดโลกกันทุกตัวครับแล้ว นี่ฮะคืนซูเปอร์เทเลคอลตื่นดืดมา เซตหย่อมาไม่เป็นไรฮะเรามีน้ำเขียวเหนียวหนืดอยู่แล้วครับเทพเจ้าของการไม่มีเมทัลไนท์ครับแล้วฝั่งตรงข้ามไม่มีซูเปอร์ลอยดาร์กชายด้วยสบายบือสะดือโบดิฮะจังหวะนี้ก็มาดิครับไม่มีลูกไฟใช้ใช่ไหมฮะตีธรรมดาดิครับมาครับเซตหย่อไล่ลบโลมาตาก็จริงครับแต่ว่าโทษทีฮะโทษทีฮะคืนซูเปอร์เทเลเกนิคอลตื่นเดินไปแล้วก็ฟูยุไคเฮียเตะ เราขโมยทัตสึมากิฝั่งตรงข้ามเราจะได้ใช้ฟูยุไคเฮียเตะจากการไล่ ulti ด้วยนะ เออนี่ดูดิ ดูดิ เออ เออ เออเอาดิเอาดิเอาดีเอาดีเอาดีดี นะครับผมขี้โกงไหมโคตรโกงนะฮะภูลีนะฮะหรือไม่ก็จะเลือกภูลีกับทัตสึมากิมาพร้อมกันก็ได้นะเขาก็จะเลือกแบนไม่ถูกแหละว่าจะแบนทัตสึมากิหรือภูลีดีนะครับผมแต่ คิดว่าน่าจะแบนทัตสึมากิแล้วเราก็ได้ภูลีมาเล่นไง แล้วภูลีของเราก็ได้เปิดก่อนด้วยไงตรงนี้ระเบิดเพี้ยกันไปดิเออทัตสึมากิยืนอยู่คนเดียวอย่างนี้ก็สบายใจเถิบดิฮะ เออนะครับผมเดี๋ยวดู real time อ่ะมันมันง่ายตรงที่เราสามารถเลือกตัวละครได้มันไม่ใช่การไล่ ulti แบบสุ่มเหมือนใน พี วี พี นะครับเออนี่ฮะระเบิดไปแล้วถ้าเกิดนี่ฮะเราก็เอาทัตสึมากิมาดิครับรออะไรเออนะครับผมนีกาซานายด้วยซ้ำฮะเป็นไงฮะ combo นี้เออถ้าชอบนะกดไลค์ไว้ก่อนเลยครับ กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยครับเพราะมันจะจบในอีกไม่ช้านี้ฮะ เออตรงนี้ฮะ ไปดิฮะโอ้โหสบายบือสะดือโบของแท้แล้วทัตสึมากิกลับมาก็โดนโดนอีกฮะอุ้ยเมลสกาดปาดเฮ้ยมันยังไม่จบง่ายๆ เฮ้ยมันยังไม่จบง่ายๆครับน้องๆ อุ้ยแต่ดูเม็ดเจมราชาทะเลลึกดีๆนะฮะโอ้โหเม็ดเจมเยอะจัดๆจริงๆฮะรวมถึงโกลิบาด้วยฮะตรงนี้เพี้ยเพี้ยดิฮะคือซูเปอร์เทเลกินิคอลตื่นดืด ไปดิครับนีกาซานายดิฮะแฟลชประกายแสงก็ไปหวันเนี่ยฮะ นี่ฮะ นี่ผมไม่มีทัตสึมากินะฮะแต่ผมมีพูลีครับโทษทีฮะ เออ เออตรงนี้ ต่อยธรรมดาตายดิฮะตรงนี้เออแล้วเมลสกัดยืนอยู่คนเดียวก็โดนตบธรรมดาตายครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ที่ชอบยังไงกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ